สวัสดีจ้า ยายหนูชาแนลมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศแถวบางขุนเทียนค่ะ ทะเลบางขุนเทียนนะคะ ไปกินอาหารที่ร้านอาหารค่ะ ยายก็เลยถ่ายแค่บรรยากาศอันข้างๆร้านอาหารมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะเฮาก็บ่อันไปถ่ายในร้านเขาเจ้าค่ะพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายค่ะ เขาเจ้ามากินข้าวนะคะยายก็พาเบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศริม ข้างๆร้านอาหารค่ะ สวยงามได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยมีนกบินมีหยังนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะร้านอาหารตรงนี้ เบิ่งบรรยากาศกันค่ะพุนท้องฟ้าก็งามงามพี่น้อง ในวันที่ครึ้มๆนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าบ่ตกค่ะ ไปกินอาหารกันก็เลยถ่ายแค่บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ร้านอาหารอิหยังก่อนค่ะ โตฟาร์มหรือว่าอีหยังนี่แหละค่ะพี่น้องจ้านะคะ <laughs> ยายก็จำบ่ได้ <laughs> ตามมาจ้าตามมา มาเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ ชมบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศดีอาหารอร่อยผุนมีเรือแล่นผ่านพร้อมเด้พี่น้อง ทะเลบางขุนเทียนหม่องยายอยู่ก็ได้ มีฮอดเจ็ตสกีหาลางเทื่ออั่นยายถ่ายบ่ทันยายก็พอได้ถ่ายแต่เรือแล่นผ่าน พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะพุ่นน่ะเรือแล่นก็ได้ <laughs> ถ่ายสูงๆค่ะพี่น้องถ่ายต่ำบ่ได้ <laughs> บรรยากาศสวยงามค่ะ อาหารอร่อย บรรยากาศสวยไผผ่านไปผ่านมาก็แวะกินก็ได้ค่ะร้านอาหาร แถวบางขุนเทียนนะคะ บางขุนเทียนนี่ขึ้นชื่อ ลือนามลือชา <laughs> ขึ้นชื่อขึ้นเสียงกับพี่น้อง ชื่อเสียงเรียงนาม อาหารทะเลอร่อยนะคะ มีหลายร้านค่ะไผมาบางขุนเทียนอาจสิฮู้ดีนะคะ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะพี่น้อง มีหลายร้านค่ะ ตั้งแต่เทียนทะเลซอย28พู้นล่ะค่ะ ขับรถไปข้างหลังนะพี่น้อง เลือกกินได้เลยค่ะร้านอาหาร หลายร้าน ร้านอาหารมีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี้ขอบอกนะคะ รถจะติดแน่นิดนึงค่ะ เพราะว่าคนออกมาเที่ยวมากินอาหารแถวทะเลบางขุนเทียนนะคะ บรรยากาศมันดีพี่น้องอาหารอร่อย อาหารสดกะราคาถูกนะคะซื้อไปเฮ็ดกินก็ได้ค่ะ มีหลายร้านให้เราเลือก ตามมาตามมาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศไผผ่านไปผ่านมานะคะ แถวบางขุนเทียนก็สิฮู้ดีว่า มีทะเลที่สวยงามให้มองค่ะพี่น้อง <laughs> <laughs> สองฟากฝั่ง บ่หาแต่ไปไกล มาเบิ่งทะเลบางขุนเทียนเด้อจ้า ทะเลบางขุนเทียนแถวยายอยู่นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เป็นมื้อที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่นิดนึงค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยแจ่มปานใด ท้องฟ้าสีอึมครึม แต่ว่าบ่ตกค่ะ มา มาจ้ะมา ไผผ่านไปผ่านมาก็ได้เนาะ ไผผ่านมาก็มาชวนยายแหน่เด้อ ยายมักไปกิน <laughs> มันจะมีหลายร้านค่ะ ร้านยุพิน ครัวคุณหน่อย แล้วก็ลุงกำนัน แล้วก็ร้านใดแน่ล่ะพี่น้อง บอกบ่ถูกหลายโพดนะคะ มีทุกร้าน แซ่บนัวเบิดสู่ร้าน ว่าแต่ไผผ่านไปผ่านมา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะคะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศชายทะเลบางขุนเทียนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจาแชนแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ